ว่าไงวัยรุ่น MG สนใจคันนี้ไหมครับผมหลังคาเปิดได้
จ้ะ
ไม่30,000ครับให้ผ่อน 6 เดือนแรกเพียงแค่
ถูกต้อง 999 บาท
เป็นไงโปรเราดีไหม
ถูกมากดื้อมากใช่
ดีเลิศประเสริฐสี ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วฟรีดาวน์ไหมคันนี้
คันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยจ้า
<laughs> ดาวเพิ่มได้ไหม
ดาวเพิ่มก็ได้ค่ะ
ซื้อสดได้ไหม
ซื้อสดก็ได้จ้า
ดูได้ไหม
อะไรนะ
ดูเฉยๆได้ไหม
ได้จ้ะ ไม่ว่ากันเนาะ
<laughs>
เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ
มาวันนี้เรามากับรถรุ่นอะไรครับน้องวายจ๋า
MG3 1.5X คันนี้สี two-tone นะคะ ปี 17 ปี 18.19 ค่ะ
อ้าวราคาขายวันนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
319,000 บาท
โปรโมชั่นครับออกรถ0 บาทนะครับผมนะแล้วก็6เดือนแรกอย่างที่บอกไปผ่อนเพียงแค่
0 บาท จ้ะ 999 บาท
นะครับหลังจากนั้นไปจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
5,700 บาทลูกค้า
โอเคมาดูรถเลยครับผมนี่ สวยๆน้ำเงินครับ
จ้ะ
สเกิร์ตรอบคัน หลังคาเปิดได้
จ้ะ
แม็กเดิมโรงงาน
ถูกต้อง
ไม่ต้องเปลี่ยนแหลกล้อแล้ว
สวยสวยแล้วนะทุกคนไม่แนะนำให้เปลี่ยนเด้อ
<laughs> อ้าวชอบไฟมากเลยนะ
อ่ะไฟ daylight daytime นะจ๊ะ คือสวยแล้วก็ดูหรูหรามาก
ครับ จ้ะ
อ่ะ ลูกค้ากระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้นะจ๊ะ มีคิ้วกันศาสตร์ให้พร้อมนะคะ คันนี้มาอยู่ 30,000 ลูกค้าออปชั่นข้างในนะเพียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะจ๊ะ หน้าจอนะคะมี GPS ให้นะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายลูกค้าจ๋า ภายในเป็นไฟฟ้าหมดเลย แผ่นเพจอยู่ครบ
โอเคนะใครอยากได้คันนี้ติดต่อกันนะวาย
ไวกับจ่าเข้มนะคะ มีเบอร์โทรลิงก์ไลน์นะคะ ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้
จ้ะ เดี๋ยวจัดให้รับรถ
แน่นอน
แจ๋ว